ยังมีอะไรไหมเนี่ย
มีมีไอ้นี่เอาปฏิกรณ์
เฮ้ย เฮ้ยป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนระวัง เอาเลยไหมฟิวอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังยัง
ระวัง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  มันต้องล่อฝั่งหนึ่งแล้ววิ่งไปเอาปะ
ดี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 
ไม่พี่วิ่งไปเอาแล้ววิ่งออกมาเลย
ไข่ไออะไรวะ
เบิร์ด
ฮัลโหล
เสียงไก่
ไข่อะไข่
ลูกซอมบี้ไอ้เหี้ย
ในเกมหรือว่าคนจริง
เออในเกมว่าคน
ในเกมในเกมพี่
ๆในเกมเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่คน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 
<laughs>
ฮะใครใครเป็นไร
ไข่ไอแล้วตะกี้ตะกี้แค่ไอตะกี้แค่ไอ
ไม่รู้ เออ
มีคนไอปะตะกี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว
เอาเลยปะ เอาเลยปะเอาเลยปะ
ตอนตอนนี้ของมีเท่าไหร่แล้วอะของมีเท่าไหร่แล้วพี่มีหนึ่งชิ้น
เลยเลย ตอนนี้ตรงทางออกมีหนึ่งชิ้น
จะพอแล้วมั้ง
สองที่แมลงสาม อันนี้สี่แล้วอยู่ที่ใครอีกวะ
พี่มาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว
ไปไปไปเลยไปไปเลยไป
ไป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 
ออกเลยออกเลย
แปลงมาแล้วจ้า
ระวังระวังระวัง เข้าไปทำไมอ่ะ
ให้โดน
<laughs> เข้าไปทำไมอ่ะตาย ของอย่างเยอะเลย
ใครโดน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเด๋ยวเดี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 ๋ยวพี่ล่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาเอาแล้วนะเดี๋ยวพี่ล่อนี้ฮะ
ใครนะวินเหรอี
มันไม่เห็นพี่วะ แล้วเอาหยิบไปเลยหยิบเลยหยิบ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 ได้ปะ
วิชิบหาย
มัดระวังถอยมา
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
เสียงแมลงสาบ
<laughs>
เดี๋ยวดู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 
อ่าเดี๋ยว <laughs> ไม่หยิบอ่ะ ทำไมไม่หยิบอ่ะ
ได้มาแล้วชิ้นหนึ่งเนี่ย
วิ
เนี่ยเหลือนั่นน่ะเหลืออีกอันนึงน่ะเหลือเหลือ
นี่
flashlight อ่ะ
เหลือเหลือแฟลชแล้วไปเอาศพมาด้วยไปเอาศพมาด้วย
ปล่อยมันปล่อยมัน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 ไม่ทำอะไร
ต้องดูต้องดู
เฮ้ย
เราไม่ได้หยิบของ
เสียงไรเสียงไร
เออเสียอะไรวะ
เฮ้ย
ต้องดูจังหวะป้อมปืนก่อนแหละแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูจังหวะต้องป้อมปืนก่อนให้มันหายทางนู้นก่อน
เชี่ยแม่งโดนล้อม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไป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 
ศพศพศพไปเอาศพก่อน
ศพศพ
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
ไม่เห็นศพเลยว่ะ
ศพตรงนั้นแหละ นี่ไงนี่ไง
ที่ โอ้โหอย่าง
ศพอยู่ไกลมาก
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแมลงล่าแมลงล่าไปเลยต้องไปแล้ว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  เชี่ยสลาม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 ระวังสลามนะ
โอ้โหโดนโดนปะเนี่ย
เชี่ยทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน ทางนี้ปะทางนี้ปะ เหรอ หนังชีวิต